สำหรับการสื่อสารในการสื่อสารกลุ่มนะครับหรือการสื่อสารระดับกลุ่มกับการสื่อสารสุขภาพนะครับเด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารในระดับกลุ่ม หรือการสื่อสารกลุ่มย่อยกับการสื่อสารสุขภาพต้องเข้าใจในเรื่องของอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับว่าการสื่อสารกลุ่มเขาใช้ในการสื่อสารสุขภาพอย่างไรนะครับทีนี้การสื่อสารกลุ่มพวกเราจะเห็นว่ามันหรือการสื่อสารกลุ่มย่อยนะครับก็จะมีลักษณะสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการสื่อสารที่มีคนจำนวนหนึ่งนะครับในที่นี้อาจารย์เขียนไว้ว่าประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนเรียกว่ากลุ่มนะครับจริงๆประมาณสักสองคนขึ้นมาก็เรียกว่ากลุ่มแล้วนะครับเนาะมาร่วมกันในการใช้กระบวนการสื่อสารแล้วก็มีการสื่อสารกันนะครับกระบวนการสื่อสารกลุ่มนั้นเป็นลักษณะของการรวมกลุ่มกันเพื่อทำการสื่อสารนะครับการสื่อสารนั้นมีวัตถุประสงค์ร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต้องตั้งวัตถุประสงค์นะครับคนที่จะพยายามสื่อสารกันต้องมีวัตถุประสงค์ร่วมกันว่าเอ๊ะเราสื่อสารครั้งนี้เพื่ออะไรแล้วการสื่อสารกลุ่มยังมีเรื่องของปฏิสัมพันธ์ต่อกันได้ในระหว่างการสื่อสารเพราะว่าการสื่อสารกลุ่มในปัจจุบันนี้ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีการสื่อสารกลุ่มที่เป็นการเผชิญหน้าก็ยังมีความสำคัญอยู่แล้วก็ทำให้มีปฏิสัมพันธ์เอ่อปฏิสัมพันธ์ต่อกันได้มากขึ้นนะครับ อันที่สี่การสื่อสารกลุ่มนั้นเป็นสารที่มีรูปแบบทั้งที่เป็นวจนภาษาก็คือทั้งภาษาที่เป็นภาษาพูดเป็นส่วนใหญ่นะครับรวมถึงภาษาเขียนด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้อวัจนภาษานั่นคือภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพูดหรือภาษาเขียนนะครับเราอาจจะคิดว่ามันคือภาษาท่าทางนั่นเองนะครับ อีกอันหนึ่งสื่อที่ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเห็นหน้าก่อนก็ได้นะครับอาจจะเป็นสื่อเทคโนโลยีที่อาจารย์บอกก็สามารถที่จะทำเรื่องของการสื่อสารกลุ่มนั้นก็ได้นะครับ สุดท้ายประเด็นที่ห้าการสื่อสารกลุ่มหรือการสื่อสารกลุ่มย่อยนั้นนะครับการสื่อสารของสมาชิกกระทำภายใต้บริบทที่ยอมรับร่วมกันครับว่าเราจะทำกลุ่มแบบนี้นะเราจะพูดคุยกันเรื่องนี้นะต้องมีการตกลงปรึกษาหารือนะครับตามวัตถุประสงค์นะครับต้องยอมรับร่วมกันภายใต้บริบทนั้นเช่นเราจะคุยกันแบบเป็นกลุ่มย่อยนะนะครับ สี่ห้า คนนะครับเราจะประชุมกันผ่านออนไลน์นะเพราะนั้นต้องตกลงตามการปรึกษาหารือกันนะครับ เมื่อเข้าใจเรื่องของกระบวนการสื่อสารกลุ่มแล้วนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องของอะไรอีกนะครับ กระบวนการสื่อสารกลุ่มที่ต้องทำความเข้าใจนั้นก็คือเรื่องของมันมีหลายกระบวนการเหลือเกิน มีหลายรูปแบบที่เป็นโครงสร้างทางด้านขวามืออาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีส้มนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งแบบวงกลมนะครับ แบบทุกช่องทางนะครับ แบบวงล้อนะครับ หรือแบบวงล้อที่เขาประยุกต์ขึ้นมา ก็จะสังเกตว่าวงกลมแน่นอน ก็จะเป็นลักษณะของการสื่อสารแบบเป็นวงกลมนะครับกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน คือคนที่กำลังสื่อสารกันนะครับ ห้าถึงเจ็ด คนนะครับ ก็ใช้เป็นแบบนี้เส้นที่โยงระหว่างกอไก่มาหาขอไข่หาคอควายหางองูหาจอจานก็เป็นเส้นความสัมพันธ์ที่มีการคุยกันนะครับ หรือสนทนากัน เป็นกระบวนการกลุ่มอันที่หนึ่งที่ ส่วนใหญ่กอไก่ที่อาจารย์วงไว้จะเป็นศูนย์กลางของกลุ่มนะครับ หรือเป็นคนที่อยู่ตรงกลางมากที่สุด อาจารย์เลยพยายามทำสีให้มันเข้มไว้นะครับ ก็คือกอไก่เป็นผู้นำกลุ่มแล้วกัน หรือเป็นศูนย์กลางของกลุ่มในการที่จะสื่อสารแล้วกันนะครับ มาดูว่าอีกส่วนหนึ่งกระบวนการหรือโครงสร้างการสื่อสารแบบกลุ่มมีแบบ แบบตัว Y นะครับ ฝั่งนู้นเนาะสี ฟ้านะครับ แล้วก็แบบตัว Y แบบประยุกต์นะครับ ก็คือขดลงมานะครับ แล้วก็มีสีเขียวด้านล่างแบบลูกโซ่นะครับ ที่ไม่มีการเชื่อมโยงกันตรงสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีแบบลูกโซ่แบบประยุกต์ก็คือแบบแนวราบอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการสื่อสารกลุ่ม ซึ่งกอไก่ก็ยังเป็นศูนย์กลางของกลุ่ม มากที่สุดก็คือเป็นผู้เริ่มสื่อสารหรือเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการแล้วเป็นผู้นำการสื่อสารในครั้งนั้นๆนะครับ มาดูครับว่ากระบวนการสื่อสารกลุ่มแต่ละรูปแบบมันมีลักษณะความเด่นหรือความต่างกันตรงไหน มาดูรูปแบบที่อาจารย์คัดมาให้พวกเรารูปแบบแรกนะครับ ก็คือรูปแบบแบบวงล้อหรือวงล้อประยุกต์นี่ครับ ก็มีลักษณะแบบกระจายนะครับ มีส่วนกลางก็คือกอไก่กระจายการสนทนากลุ่มไปทางขอไข่ขอควายงองูจอจานนะครับ ในลักษณะรอบทิศทางของตัวเองนะครับ แบบประยุกต์ก็อาจจะอยู่ก็กระจายเหมือนกัน แต่มีลักษณะประยุกต์ที่ ลงมาทางด้านล่าง top down นะครับมากขึ้นนะครับ เขาบอกว่าประสิทธิภาพในการสร้างงานกลุ่มมากที่สุดคือรูปแบบกระบวนการสื่อสารแบบนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเออเครือข่ายหรือโครงสร้างรูปแบบแบบวงล้อที่พวกเราเห็นเนี่ยเป็นการรวมอำนาจนะครับ คล้ายๆกับมีผู้นำอ่ะผู้นำกลุ่มนะครับ ไว้ที่ศูนย์กลางมากที่สุดนะครับกอไก่นั่นแหละจะเป็นผู้นำที่แข็งแรงมาก แต่สิ่งสำคัญที่มันเด่นในเรื่องของการกระบวนการสื่อสารกลุ่มวิธีนี้ก็คือว่ามันดีที่สุดในการจัดระบบแล้วก็สร้างผลงานนะครับทำให้ผลงานนั้นมันมี ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีระบบการสร้างงานได้ดีขึ้นสังเกตว่าเวลาเรามีผู้นำกลุ่มที่เอ่อเป็นผู้นำจริงๆเขามักจะทำให้งานนั้นสำเร็จได้มากขึ้นก็คือสร้างงานได้ได้เยอะครับนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะสำคัญของการสื่อสารหรือกระบวนการสื่อสารกลุ่มแบบวงล้อนะครับ แบบลูกโซ่ก็เช่นเดียวกันหรือแบบตัว Y ก็เช่นเดียวกันข้างๆอาจารย์สีเขียวเนี่ยนะครับก็จะจัด อำนาจไว้ที่ศูนย์กลางเช่นเดียวกันก็จะอาจคล้ายๆกับเอ่อมีการสร้างงานได้มากเหมือนกับแบบวงล้อนะครับก็แต่ก็จะน้อยกว่าวงล้อหน่อยนะครับ เนาะสำหรับแบบลูกโซ่แล้วก็ตัว Y มีลักษณะคล้ายกับวงล้อนะครับในการทำให้งานนั้นมีผลงานที่รวดเร็วเป็นระบบสร้างงานได้มากขึ้นนะครับ อีกอันนึงคือแบบวงกลมนะครับแบบวงกลมหรือแบบทุกช่องทางนะครับซึ่งประสิทธิภาพเป็นเรื่องของการสร้างอารมณ์สังคมของกลุ่มนะครับพวกนี้ลักษณะของการกระบวนการกลุ่มแบบนี้มีลักษณะคล้ายๆกับองค์กรที่เป็นองค์กรเอกชนหรือองค์กรที่เป็นครีเอทีฟสร้างสรรค์น่ะเขามักจะจัดกระบวนการกลุ่มแบบนี้ครับเวลาคุยกันก็ทำโต๊ะเป็นวงกลมแล้วก็คุยกันนะครับไม่ได้เป็นโต๊ะแบบตัว ยู ไม่ได้เป็นโต๊ะแบบแนวเหมือนโต๊ะประชุมทางการอย่างเงี้ยนะฮะ ก็โครงสร้างแบบวงกลมแล้วก็แบบทุกช่องทางแบบนี้ มันสร้างเรื่องของจิตใจนะครับเขาบอกว่ามันสร้างความอบอุ่นหรือเสริมสร้างทางด้านจิตใจให้คนในกลุ่มเนี่ยหรือสมาชิกในกลุ่มมากกว่าแบบอื่นๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้รวมอำนาจไว้ที่ผู้นำกลุ่มอย่างเดียวแต่ผู้นำกลุ่มมีหน้าที่เป็นคนที่แบบไหมเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงคนแต่ละคนขอไข่กอคอควายงองูให้มาพูดคุยนะครับสมาชิกก็จะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมากขึ้นมากกว่ารูปแบบอื่นๆนะครับสำหรับเรื่องของการกระบวนการกลุ่มที่มีลักษณะการประชุมหรือการใช้แบบกระบวนการกลุ่มแบบนี้นะครับ เนาะไม่มีการรวมศูนย์เห็นไหมครับทำให้ขาดพวกระบบระเบียบการทำงานนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าวางไว้ดีอาจารย์ก็ว่าจะทำให้กระบวนการกลุ่มหรือการทำงานเป็นกลุ่มนั้นดีขึ้นนะครับ